สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนับถึงวันนี้ก็เป็นเวลาสามปีเศษแล้วนะครับที่ บิ๊ก D2B อดีตนักร้องขวัญใจวัยรุ่นประสบอุบัติเหตุ ต้องกลายเป็นผู้ป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ตลอดระยะเวลาสามปีเศษๆที่ผ่านมาซึ่งมีข่าวคราวเรื่องอาการของบิ๊กออกมาเป็นระยะระยะนั้น ไม่ได้มีเพียงชีวิตของ บิ๊ก D2B เท่านั้นนะครับที่ต้องเปลี่ยนแปลงจากนักร้องขวัญใจวัยรุ่นกลายมาเป็นผู้ป่วยที่ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียง แต่ว่าชีวิตของคนที่อยู่เคียงข้าง บิ๊ก D2B ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความรักที่ผู้เป็นพ่อแม่มอบให้กับลูกของตัวเองนะครับ คนค้นคนในวาระเริ่มต้นของเดือนแห่งความรักนะครับจะเป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งครับที่จะสะท้อนให้เห็นว่าความรักที่ผู้เป็นพ่อแม่มอบให้กับลูกนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีของคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เหตุการณ์ที่บรรดาแฟนเพลงของวง ดี ทู บี ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อรถที่ บิ๊ก D2B ขับมานั้นเกิดประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกคูริมถนนศรีนครินทร์
บิ๊กถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับในเบื้องต้นดูเหมือนว่าอาการป่วยของบิ๊กนั้นไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับคุณหมอบอกว่าบิ๊ก มีเพียงแค่อาการปอดอักเสบเท่านั้นเองเพราะว่าสำลักน้ำสกปรกเข้าไปนะครับ แต่หลังจากนั้น บิ๊กกลับมีอาการปวดหัวอย่างหนักนะครับจนกระทั่งมีการตรวจพบว่า บิ๊กนั้นมีอาการสมองบวมเนื่องจากเป็นฝีมีน้ำหนองด้วยกันห้าจุดนะครับจนกระทั่งต้องมีการนำบิ๊กเข้าห้องผ่าตัดและทำการผ่าตัดสมองโดยด่วนนะครับ ซึ่งในขณะนั้นแพทย์บอกว่าบิ๊กนั้นมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก
ส่วนอาการของ บิ๊ก D2B นะคะล่าสุดก็ระบุว่าความดันโลหิตลดต่ำลง
อาการป่วยของบิ๊กไม่ได้เพียงแค่สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและก็คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าบรรดาแฟนเพลงวัยรุ่นที่เป็นแฟนคลับของบิ๊กนั้น ก็ดูเหมือนว่าหัวใจของพวกเขานั้นจะแตกสลายตามไปด้วย
อะไรคะ
ถ้ายังจำกันได้นะครับตลอดหลายเดือนที่บิ๊กนั้นยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธแทบจะทุกวันนะครับมีแฟนเพลงหลายร้อยคนเดินทางไปเยี่ยมบิ๊ก D2B นะครับและร่วมกันอธิษฐานรวมทั้งส่งกำลังใจให้บิ๊กนั้นลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและหวังกันว่าปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นนะครับ
พี่คะทำใจดีๆไว้นะคะพี่บิ๊กต้องไม่เป็นไรค่ะ
และดูเหมือนว่าคำอธิษฐานที่หวังจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับ บิ๊ก D2B ก็กลายเป็นความจริงนะครับ จากที่หมอบอกว่าบิ๊กนั้นมีโอกาสรอดชีวิตเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บิ๊กฟื้นและลืมตาตื่นขึ้น แม้ว่าร่างกายนั้นไม่อาจที่จะเคลื่อนไหวและไม่อาจที่จะตอบสนองได้นะครับเนื่องจากว่า สมองหลายๆส่วนของบิ๊กนั้นถูกทำลายไปจากเชื้อโรคร้าย แต่การลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของบิ๊กก็ทำให้คนที่ได้ชื่อว่ายืนอยู่เคียงข้างกายบิ๊กไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์และเป็นคนที่รักบิ๊กมากที่สุดในชีวิตนั้นพอที่จะมีความหวังขึ้นมาได้นะครับ
จิตใจเรามันมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมเราทำไงให้เขาเหมือนแบบว่ากลับมาแบบ มีลูกมีร่างกายที่ดีขึ้น
ครับ
ให้เขาสามารถจะสื่อสารกับเราได้ระหว่างตรงนี้ที่เราคิดเนี่ยโอเคเราก็ดูแลเขาไป
ครับ
ตามที่เราเคยทำ นะฮะ
อืม
เพื่อที่ให้สภาพทุกอย่างเขาเนี่ยดีที่สุด
จนถึงวันนี้เป็นเวลาสามปีเศษแล้วนะครับที่บิ๊กนั้นต้องนอนพักรักษาตัวนิ่งๆอยู่บนเตียง เป็นสามปีที่ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตในฐานะนักร้องหนุ่มที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นนะครับ แต่ชีวิตของพ่อและแม่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน เมื่อแทบจะทุกเวลาของชีวิตนั้นต้องอุทิศในการดูแลรักษาชีวิตลูกชายอันเป็นที่รัก ในขณะที่เรี่ยวแรงนั้นกำลังอ่อนล้าอายุกำลังมากขึ้น อะไรคือความหวังและอะไรคือกำลังใจของพ่อและแม่ในการดูแลลูกชายคนเดียวของครอบครัวนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะเป็นแฟนเพลงของ Big D two B หรือไม่ก็ตามแต่ถ้าหากว่าเป็นคนหนุ่มสาวในรุ่นราวคราวเดียวกัน ลองมานั่งชมรายการในคืนวันนี้พร้อมๆกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะคนค้นคนคืนนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีความรักใดนั้นจะยิ่งใหญ่และทัดเทียมเท่ากับความรักของพ่อและแม่นะครับ ติดตามได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้